สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมา unboxing นะครับ กับตัวนี้นะครับ กับ behringer นะครับ เป็นรุ่น เอส เอ็ม แปดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าเป็นสีดำนะครับ ชอบสีดำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่สภาพกล่องก็โอเคนะ ให้ดูพิถีพิถันดีนะครับ นี่กล่องดูสวยดีนะครับปึ๊บเนี่ยชอบอ่ะคือแบบว่าให้ให้มันเป็นแบบกล่องโฟมอ่ะก็คือว่าให้ให้ความดูแลแบบดีในระดับหนึ่งนะครับเคาะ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 เนี่ยโอเค ก็กันได้ดีกว่าถุงผ้า ความจริงอ่ะถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นนะครับ ก็ควรจะแถมถุงผ้าเนาะนะครับ เนี่ยของแพงๆไม่ยอมแถมไอ้แบบไอ้เนี่ยเป็นเขาแถมไปถุงผ้าเขาไม่ยอมแถมเป็นกล่องเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพลาสติกที่แบบ เกรดก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ กันใช้ได้ได้ดีกว่าผ้าแน่นอน คราวนี้เราแกะออกมานะครับปุ๊บนะจ๊ะออกมานะครับปานปรามนะครับ เราก็จะเจอนะครับสองอย่างด้วยกันนะครับ ไมค์กับไอ้ตัวนี้ครับ แต่เขาบอกนะครับว่าเฮ้ยกลิ่นทำไมกลิ่นสีมันแรงงี้วะ กลิ่นแรงมากครับเหม็นมากเลยอะแต่ว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยก็ถือแบบเฮ้ยโอเคนะ เป็นโฟมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย นะครับ เนี่ยเป็นช่องนะครับของที่เสียบของไมค์นะครับ แล้วตรงเนี้ยก็เป็นแบบของไอ้เนี่ยที่ใส่ไอ้ไอ้ที่ถือตรงเนี้ยครับ ก็โอเคนะ ถือว่า แต่เหม็นกลิ่นสีแรงมากอ่ะกลิ่นสีแรงมากออกมาแบบกลิ่นหึงอ่ะนะครับแต่ก็ อย่างแรกก็คือชอบนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคาตัวนี้ถือว่าเป็นแพ็กเกจจิ้งที่ปกป้องได้ดีกว่าผ้าสูงมาก คราวนี้เรามาดูนะครับในเรื่องของตัวนี้ไอ้ตัวนี้นะครับเฮ้ยก็ถือว่าแบบโอเคนะเฮ้ย ของเกรดดีนะนี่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  เนี่ยครับเฮ้ยแข็งแรงทนทานเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ย นะครับ ส่วนไมค์อ่ะพูดตรงๆนะครับ หนัก คือแบบประมาณว่าน่าจะประมาณสามขีดเกือบสี่ขีดนี่แหละเฮ้ย โอเคนะเฮ้ยแต่ว่าวัสดุดีวัสดุดีนะครับนี่เดี๋ยวพี่ให้ดูนี่เฮ้ยนี่ สีดำดำด้านอ่ะแบบดำด้านแบบด้านแบบด้านแบบเกรดดีอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับนี่ ตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ย เฮ้ยดีมากอ่ะ เนี่ยไอ้ตรงนี้แบบดี เฮ้ยมิน่าล่ะถึงเคยเห็นรีวิวในของต่างประเทศนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นแบบรุ่นที่ถ้าเกิดคุณงบไม่ถึง เอส เอ็ม ห้าแปด นะแนะนำคุณเล่นรุ่นนี้คือแบบเฮ้ยของเกรดดีอ่ะของเกรดดีอ่ะเนี่ยครับ โอเคเลยโอเคเลย ก็เนี่ยครับ นี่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  ตะแกรงก็แบบเกรดดีเกรดดีแบบโอ้โหคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ ก็เขาบอกกันนะครับ ว่าตัวนี้ไม่มีการลองเสียงนะครับ เพราะว่าพี่อันเคยดูคลิปในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เห็นแล้วแหละว่ามันได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอส เอ็ม ห้าแปด เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตีไป สี่พัน ตัวนี้ประมาณสักไม่เกินพันนะครับประมาณพันหนึ่งนะครับ ก็แต่มันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงถ้าเกิด สี่พัน บาทเท่ากับ หนึ่งร้อยไอ้นี่ไม่เกินพันนะครับได้ แปดสิบ ก็ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดี ดังนั้นนะครับ เมื่อพี่อันเห็นเสียงอย่างนั้นพี่อันสั่งโมเลยนะครับพี่อันสั่งโมเลย คือซื้อปุ๊บอะส่งไปให้ร้านเขาโมก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาหาเรานะครับ ก็แบบตอนนี้ก็สู้แบบ เอส เอ็ม ห้าแปด ได้สบายๆนะครับเพราะของตอนนี้ก็เลยไม่อยากจะให้ลองเสียงนะครับเพราะเดี๋ยวทุกคนจะไปจำผิดว่าเฮ้ยพี่อันทำไมรุ่นนี้มันเสียงแบบสู้ เอส เอ็ม ห้าแปด ได้เลยความจริงมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับพี่อันก็ไปดูมาแล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดให้ดูนะให้ให้วิจารณ์นะที่พี่อันดูรีวิวของต่างประเทศมานะครับพี่อันบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณนะครับร้องแบบอะคูสติกนะครับแบบในห้องนะครับเอาไปร้องเองเอาไปฝึกร้องนะครับหรือว่าไปตามร้านนะครับที่โต๊ะไม่เกินยี่สิบโต๊ะไอ้ตัวนี้เอาอยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเล่นผับเนี้ยผับเอาไม่อยู่นะเพราะผับประมาณสักสี่สิบโต๊ะขึ้นนะครับเพราะมันขาดมวลกลางไปนะครับแต่ว่าถามว่า สำหรับคนเริ่มร้องเพลงตัวนี้ดีสำหรับเล่นอะคูสติกตัวนี้ดีนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อด้อยกว่าก็ต้องเข้าใจนะครับของมันสัมพันธ์ตามราคานะครับก็แบบแต่ว่าวัสดุเกรดดีอ่ะให้เกรดดีให้จับก็แบบดีนะครับเสียอย่างเดียวนะครับ กลิ่นแรงมาหน่อยนะครับอาจจะต้องรอรอประมาณ สองสาม วันนะครับเปิดใครได้มาก็วางไว้ข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับก็มันจะได้แบบอะไรกลิ่นหายนะครับโอเคครับแต่ถือว่าดีนะครับโอเคครับแล้วก็จบการ unboxing ตัวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ